สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาครับ วันนี้วันที่เจ็ดครับ มีงาน เจ็ดถึงสิบหก มิถุนายนหกเจ็ดครับ เป็น ห้องดีชาวใต้ครับ ชายแดนภาคใต้นะครับ <laughs> เดี๋ยวให้ตังค์นะครับมีห้องร้อยมาร้อยมาร้อยร้อย ครับพามาเที่ยวครับ ของชายแดนใต้ครับวันที่ เจ็ดถึงสิบหก มิถุนายนหกเจ็ดครับ นี่ครับห้องแอร์ครับ สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาครับ วันนี้วันที่เจ็ดครับมีงาน เจ็ดถึงสิบหก มิถุนายนหกเจ็ดครับเป็น ห้องดีชาวใต้ครับชายแดนภาคใต้นะครับ <laughs> เดี๋ยวให้ตังค์นะครับมีห้องร้อยมาร้อยมา
ร้อยร้อยค่ะปัตตานี
ร้อย ครับปัตตานีตามจังหวัดภาคใต้ที่จังหวัดคือ
อยู่อยู่ปัตตาปัตตานีค่ะ
ประมาณ ครับโอเคครับตอนนี้
ของอำเภอยะริงค่ะ
ครับตอนนี้ก็มีของขายแยะมีกองยกกยอครับแล้วก็มีทั้งของกินแล้วก็ของพวก อาหารเสื้อผ้านะครับเดี๋ยวผมพาไปดูจุดเนี่ยตรงนี้ครับนี่ คือห้องแอร์นะครับราชภัฏที่เป็นจุดหอประชุมใหญ่ที่เป็นรูปจรวดเนาะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
ไปหาแม่บ้าน
ครับ <laughs> นี่ก็ มา มาเที่ยวกันนะครับ OTOP นี่ก็ประเภทเครื่องสำอางอันนี้ของกินครับ
มีแต่มันไม่หนาเพราะมันไม่ไม่ใช่ฤดู
ครับ
โอ้ถึงนี่อยู่ใช่ไหมคะ
นี่ของกิน
เนี่ยอร่อยนะเนี่ย
โอ้ผมไม่รู้จะอะไรของเยอะแยะเลยครับ
ไอ้เข่าเสื่อมเนี่ยมันจะหายได้ไง
ครับ มากินกันนะครับ มีประเภท ซาครับอาหารครับ เป็นอาหารของกินเสื้อผ้านะครับ คุยของกินนะครับ โอ้ทุเรียนของแท้เลยครับ เจออะไรยัง
น้ำลูกยอ
น้ำยอ
ไปรีวิวหน่อยนะผมถ่ายให้
มันดีเลยยังไง
บอกสรรพคุณดีอยู่
นี่ อร่อยไหมไม่ใช่ขมไหมขมไหม
ไม่ขมครับแต่เปรี้ยวๆหน่อย
เนี่ยนี่เลย ทุเรียนโลเท่าไหร่ อืม
ที่นั่งดูจากทางนี้เหมือนที่ฟิล์มทำไม่โตเกียวมัน
จากสวน ทุเรียนโลเท่าไหร่ครับ โลเท่าไหร่
สิบจ้า
สองร้อยแปดสิบ ร้อยไหมครับ ครับ ม่อนทองไหมครับม่อนทอง ม่อนทอง โอเคครับน่าสนใจครับ ฮัลโหล อ่ะมะม่วงครับ
ดูก่อนครับสดได้ครับ
ครับ ครับ ลูกยอ
อ่าลูกยอครับ ลอง
แก้ความดัน โอเคครับ
ลูก อ่าลูกยอเป็นยาร้อนยาเลือดลมครับแต่ว่าเปรี้ยวนิดนึงค่อยๆชิมครับหมักไว้นานหมักไว้สี่ปีครับ
อ่า
กินแล้วมันร้อนครับหลอดเลือดขยายความดันก็เลยปรับครับ
อืมไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวให้ลองให้ลองเต็มแก้วดูครับ
อันนี้ก็ อะไรนะ
ทานคาราเต็มอ่าทานคาราสองช้อนโต๊ะเต็มแก้วครับ
เหรอ
กินก็ต้องกินให้ร้อนเลือดมันถึงจะเดินหลอดเลือดถึงจะขยาย
<laughs> หมักกับน้ำตาลเกลือ
หมักกับน้ำผึ้งครับ
เหรอโอ้
จะไม่ใส่เกลือ
เป็นไงรสชาติเป็นไง
ดีครับ
โอเค
ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่ใช่ไวน์ครับทานหลังอาหารเย็นช่วยย่อยช่วยขับลมช่วยกรดไหลย้อนพี่ค่อยๆกินกินยากหน่อยกินยากหน่อย
อ่า โอ้โห อื ม ขวดเท่าไหร่นะน้อง
อะไรนะครับ
ขวดเท่าไหร่
สามร้อยห้าสิบครับ
อืม
ที่ทานหลังอาหารเย็นถ้าเกิดมื้อเย็นที่ย่อยดี
อืม โอเคครับ โอ้โหซูซ่าครับ นี่มีแต่ของกินครับฝั่งนี้
โอ้ของกินครับ
อ๋อของแซ่บแซ่บ โอ้ของกินเยอะแยะครับ เดินดูตรงไหนครับมันจะชนของกินนะ ขนมอะไรครับเชอปังยากี อ๋อเป็นไส้ ครับ มันมีที่นั่งเลยครับ ชาชัก อ๋อ อืมของกินเพียบเลยครับ อืม โอ้ ข้าวต้มปลา ต้มยำปลากระพงครับ อ๋อกินครับ ปีโอ้ของเยอะแยะเลยครับ โทษครับ ติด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  อันนี้ก็ดูเสื้อผ้าครับ
แล้วก็มีแมงดาไอ้นี่กุ้งแล้วมีแมงดาครับและปลาร้า
เป็นของใช้ครับเสื้อผ้า ครับ ของใช้
บอกแมวแมวจะไปกินข้าว
นี่พวกของ ของใช้ มีเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วย อ่า ที่นอนนะครับ กำลังชามห้ามให้ครับใช้ในครัวเรือนแชร์ ชุดชั้นในครับ โอ้รังนกแท้โอ้
ตัวนี้จะไม่ได้ชุบน้ำตาลนะครับตัวนี้จะปลูกเข้ามาในเนื้อ
มะม่วงครับ
พอแล้วขึ้นแล้ว
อย่างนี้แปดสิบบาทครับที่แปดสิบบาท อืม นี่ก็มีที่กินอาหารนะครับ นี่ของโอ้มี ที่นั่งกินอาหารครับ อยู่อะไรก็มาครับ ของที่หยบครับ โอ้ โลเท่าไรครับเนี่ย โลเท่าไร เท่าไรนะ โลเท่าไหร่ ร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบ เอ เจ็ดสิบเก้าบาท ซื้อหากันด้วยครับครับสวัสดีครับ